สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนิสราสุวรรณคีรี ประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจ ประธานมีหน้าที่ตรวจสอบเอกสารและเซ็นอนุมัติเงินยืมให้กับสมาชิกค่ะ
ค่ะ สุมิตาคงเจียมค่ะ ตำแหน่งรองประธานของโครงการกขคจค่ะ มีหน้าที่ช่วยประธานดูแลเอกสารของสมาชิกในโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอมรเทืองน้อย ตำแหน่งเลขาโครงการกขคจหมู่1ตำบลวังสาร มีหน้าที่จดบันทึกและทำวาระการประชุมค่ะ
สวัสดีครับ ผมบุญส่งชูเมือง เป็นเหรัญญิกโครงการกขคจบ้านวังสาร มีหน้าที่เบิกจ่าย เงินยืมให้แก่สมาชิกครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันแสงดาวปาโน มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ โครงการกขคจหมู่1ตำบลวังสารค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนันต์บุญสิงห์เป็นกรรมการโครงการกขคจครับ
สวัสดีค่ะ นางสวยทองมั่นค่ะ เป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีครับพิสันแก้วตาเป็นกรรมการโครงการกขคจครับ
สวัสดีครับ ผมนายสังวาลชัยย้อยเป็นกรรมการโครงการกขคจครับผม
สวัสดีค่ะ นางสายใจกงกูเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ แสงเพชรดินคงเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงใจกองพลเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะ อรไทยธรรมมาเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะนภสมนันมาเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ
สวัสดีค่ะผมเป็นธรรมทันเป็นกรรมการโครงการกขคจค่ะ หน้าที่ของคณะกรรมการกขคจ เก็บเงินออมได้ให้ความเห็นชอบอนุมัติวงเงินยืมให้แก่สมาชิกค่ะ
ความเป็นมาของโครงการกขคจ บ้านวังสารหมู่ที่1ตำบลวังสาร ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อปีพ.ศ. 2542 จำนวนเงิน 280,000 บาท ได้ให้สมาชิกยืมไปประกอบอาชีพ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เช่น นางบุษบาพรหมภักดี นางสุดาพรบัณฑิตตา นางสาวทัศนีจันทา ปัจจุบันบ้านวังสารหมู่ที่1ตำบลวังสารมีเงิน 805,580 บาท.33 สตางค์ได้ให้สมาชิกยืมไปประกอบอาชีพ 754,000 บาท เงินในบัญชี 51,548 บาท.33 สตางค์มีสมาชิกที่กู้ยืมไปจำนวน 16 รายค่ะ
สำหรับเงินหมวดจัดสรรสาธารณประโยชน์ ทางคณะกรรมการโครงการกขคจ ได้นำเงินมาจัดซื้อเครื่องอุปโภค และสิ่งของจำเป็นให้กับครัวเรือนเป้าหมาย PPMAP 65 ในพื้นที่หมู่1บ้านวังสาร เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การกระจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ